วาเลนไทน์เฮป๋าไม้เปลุ้นรับเงินกลับบ้านสูงสุดถึง ห้าพัน บาทค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีในเรื่องของบริการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารนะคะ ฟรีภาษีพรบนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ มีการรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้ด้วย หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับติ๊กและรายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ วันนี้นะคะมีรถอีโคคาร์คันเล็กๆที่น่าสนใจอีกคันนึงนะคะ มาแนะนำนะคะ มาอยากให้ลูกค้าเพื่อนๆนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ารถคันนี้นะคะน่าสนใจยังไงนะคะ กับเจ้า Nissan Note นะคะ หนึ่งจุดสอง วี นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่ราคาบอกเลยว่าถูกมากนะคะคันนี้นะคะค่างวดนะคะผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่า Nissan Note คันนี้น่าสนใจยังไงค่ะ มาค่ะนะคะมาดูกันว่า Nissan Note คันนี้นะคะน่าสนใจยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอบอกไว้ก่อนนะว่าตัว Nissan Note นะคะที่ผลิตออกมามีเพียงแค่สองรุ่นเท่านั้นนะคะ ก็คือตัวท็อปและตัวรองท็อปนะคะ นั่นก็คือตัว V นะคะ แล้วก็ตัว วี แอล นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างคันนี้นะคะที่ติ๊กนำมาเสนอวันนี้นะคะ มาให้ทุกท่านได้เห็นวันนี้ก็คือจะเป็น Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นสีดำนะคะ มาดูกันรถคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้ อันนี้จะแตกต่างกับตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นแบบ V shape นะคะ รังผึ้งรมดำแบบนี้เลยนะคะสวยๆงามๆ แล้วก็เป็นโครเมียมนะคะ อันนี้ก็คือจะเข้ารูปของเขามาเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ขึ้นรูปเป็นตัว V เนาะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะลูกค้า ในส่วนของตัวยางนะคะคันนี้ก็จะเป็นยางขนาดขออนุญาตดูก่อนนะคะเป็นยางขอบสิบห้านะคะหนึ่งแปดห้านะคะทับหกห้า อาร์ สิบห้านะคะคันนี้เป็นยางดันลอปนะคะสภาพยาง ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะแต่นะคะลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะแล้วก็ทักขอโปรโมชั่นเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้นะคะติ๊กแถมยางใหม่ให้ด้วยสี่เส้นนะคะตามสภาพยางแล้วนะคะมาต่อกันที่นะคะกระจกนะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกด้านข้างแบบนี้เลยนะคะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะกระจกคันนี้ อ่าสามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวมือจับนะคะลูกค้ามือจับคันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นกุญแจ keyless เปิดง่ายนะคะเพียงแค่มีกุญแจติดไว้ที่ตัวเท่านั้นเองนะคะก็สามารถเปิดได้มาพร้อมกับกันศาสตร์นะคะกันศาสตร์ตัวนี้นะคะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะติดตั้งเป็นของกันศาสตร์นิสสันนะคะตรงรุ่นของเขาเลย กระจกนะคะกระจกเดิมๆนะคะมาจากโรงงานนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะถังน้ำมันนะคะน้ำมันเติมได้นะคะแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะคะแล้วก็ อี ยี่สิบ สามารถเติมได้นะคะ มาค่ะเรามาต่อกันที่ฝั่งโซนด้านท้ายนะคะสังเกตง่ายๆว่า ตัว V กับตัว วี แอล นะคะแตกแตกต่างกันยังไงถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปนะคะตัว วี แอล จะมีในเรื่องของตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์หลังตัวนี้มาด้วยนะคะแต่รุ่นนี้ไม่มีนะคะก็คือตัว V นั่นเองนะคะจะไม่มีมาแต่ถ้าลูกค้าอยากเอาไปแต่งเพิ่มนะคะสามารถเอาไปติดตั้งเพิ่มได้เช่นกันนะคะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะอยู่ด้านใน แบบนี้เลยกระจกนะคะเป็นแบบไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะด้านท้ายนะคะตัวนี้นะคะมีโลโก้ที่บอกชื่อของรุ่นนะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะไฟท้ายนะคะดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะมีไฟทับทิมมาด้วยนะคะ นี่เลยนะคะแล้วก็มีโลโก้นะคะชื่อแบรนด์ชื่อยี่ห้อนะคะนิสสันอยู่ตรงกลางนะคะกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายเปิดง่ายนะคะนี่ ถ้ามันล็อกนะคะสามารถที่จะกดตัวนี้ได้นะคะเพื่อที่จะเปิดล็อกนี่ขอแค่กุญแจอยู่ที่ตัวนะคะลูกค้าด้านในนะคะตัว V กับ วี แอล นะคะสิ่งที่แตกต่างกันภายในอีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะนะคะถ้าเป็นตัวรุ่น V นะคะเบาะของเขาจะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เนาะแต่ถ้าเป็นอ่าหมายถึงว่าถ้าเป็นตัว วี แอล นะคะจะสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบ สี่สิบ แต่ตัวนี้เป็นตัว V นะคะพับลงไปทั้งบานเลยนะคะลูกค้า พับลงไปทั้งบานแบบนี้เลยนะได้เพียงอันเดียวเท่านั้นเลย ค่ะใช้งานง่ายๆนะคะพอพับไปแล้วนะคะตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับแบบกึ่งอเนกประสงค์เข้ามาด้วยเนาะสามารถที่จะใส่ของได้เยอะเลยนะคะคันเล็กๆแบบนี้ ใส่ของได้เยอะคันนี้นะคะ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะพร้อมกับแม่แรงชุดซ่อมนะคะลากจูงมีมาให้นะคะถือว่ามาครบเลยนะคะสำหรับรถคันเล็กๆแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะนอกจากในเรื่องของ รถนะคะ รูปแบบดีไซน์ภายในแล้วนะคะ สามารถที่จะจุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คันนี้เน้นในเรื่องของความประหยัดด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ สามารถวิ่งได้ยาวๆไปเลยนะคะ ถ้าวิ่งนอกเมืองนะคะ อาจจะได้ถึงประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลลิตรได้เช่นกันนะคะ นี่ ใช้งานง่าย ล็อกก็แค่ กดล็อกแค่นี้เองนะคะ พอกดล็อกแล้วมันจะไม่สามารถเปิดได้ แต่ถ้ามัน รถอ่ากดล็อกแล้วนะคะ เราก็แค่กดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดได้ใช้งานง่ายนะคะ มีรูที่ฉีดน้ำฝนอยู่ตรงนี้นะคะ เสาอากาศนะคะ ยาวๆอยู่ด้านบนเลยนะคะ ตัวกระจกนะคะ กระจกทั้งคันรถเราทำมาเป็นสามส่วนนะคะ ก็มีส่วนเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บานใหญ่นะคะ เวลาที่แบบรถล็อกหรือว่าลืมกุญแจอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ต้องทำลายบานใหญ่ทำลายบานเล็กนะคะ จะประหยัดเงินไปอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างรอบรถนะคะ แล้วก็ภายในรถกันต่อค่ะ มาค่ะนะคะสำหรับตัว Nissan Note คันนี้นะคะ ก่อนจะเข้าไปดูในห้องโดยสารนะคะ เดี๋ยวติ๊กพาดูในเรื่องของตัวโครงสร้างประตูทั้งสี่ด้านกันก่อนนะคะ มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ลูกค้า สภาพโดยรวมแล้วนะคะ นัดต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ มีรอยขีดรอยมาร์กนะคะ ของตัวนัทไม่มีรอยขันใดๆนะคะ ไม่มีรอย ขันหรือว่ารอยเปลี่ยนนัทรอยถอดนัทมานะคะ นี่เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างโอ้โหแน่นมาก ไม่ไม่ได้แงะมาเลยนะเนี่ย นี่นะคะ จุดสปอตต่างๆนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ไล่เรียงกันสวยงามมากนะคะ สภาพของตัวจุดสปอตนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยเคลื่อนใด ๆนะคะ อันนี้ก็คือด้านฝั่งของคนขับนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวฝั่งของผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งด้านหลังฝั่งทางด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวพาดูต่อค่ะ สวยมากคันนี้นะคะกับ Nissan Note ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ที่เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าโลนะคะ ลูกค้ารถปี สองพันสิบเก้า คันนี้อย่าลืมนะว่าขายถูกมากนะคะ ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะคะ ราคารถ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อยากได้รีบเข้ามาจับมาจองนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ด้านหลังของเขาเนาะ นี่เลยนะคะนั้นตัวนี้ก็ยังอยู่เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถอดนะคะ ประตูก็ไม่ได้ถอดไปทำอะไรมานะคะ ไม่มีการถอดไปเก็บสีอะไรพวกนี้มาแน่นอน อันนี้ก็คือสภาพของตัวจุดสปอตด้านหลังนะคะ นี่เลยสวยได้อยู่นะคะ นี่โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งต่อไปค่ะนะคะ ฝั่งของทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ เราไปดูกันค่ะ ทุบเข้าก่อน มาเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันอีกทีนึงค่ะ เริ่มต้นกันที่ผู้โดยสารด้านหน้าเนาะนี่เลยสภาพสวยๆงามๆแบบนี้นะคะพาดูทุกจุดนะคะวันนี้ดูกันให้ละเอียดเลยนะคะลูกค้า แกะก่อนนะ แน่นมากนะเนี่ยแน่นจริงๆอ่ะ นี่ นะคะ นัดนะคะอีไม่ใช่นัดขอโทษทีนะคะตัวจุดสปอตนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะสวยนะคะเรียงตัวกันสวยงามเลยนะคะไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะไม่มีการเคลื่อนตัวใดๆทั้งนั้นเลย นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ด้านหลังนะคะ นี่แล้วก็ที่สำคัญนะจะบอกว่าวันที่ลูกค้าได้รับรถไปนะคะลูกค้าจะเห็นรถในสภาพที่สวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะอันนี้ก็คือรถที่เข้ามาแล้วก็เอาขึ้นมารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ นี่รอยขีดมาร์กนะคะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะตัวนัทต่างๆนะคะอยู่ในสภาพเดิมๆเลย อ่ะ นี่นะคะ ฝุ่นนะคะอ๋อก็อาจจะมีฝุ่นแบบไอ้นี่นิดนึงเนาะเดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของการถอดไปซักทำความสะอาดอะไรพวกนี้เพิ่มเติมให้นะคะในเรื่องของตัวเบาะภายในเช่นกัน ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะลูกค้า มาอันนี้เราดูในส่วนของตัว โครงสร้างนะคะรอบคันกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องโดยสารค่ะว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Nissan Note ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไปดูกันค่ะ มาค่ะเรามาดูในเรื่องของภายในห้องโดยสารนะคะของเจ้า Nissan Note ตัว หนึ่งจุดสอง วี นะคะรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะเป็นยังไงเริ่มต้นกันที่ตัวกุญแจเลยนะคะกุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless นะคะลูกค้าเป็นแบบ Push Start นะคะเรียบร้อยแล้วนี่นะคะระบบแอร์นะคะไล่ไปกันเลยนะคะเปิดออโต้ได้นะคะ พัดลมนะคะเพิ่มลดนะคะได้ใช้งานง่ายมากนะคะสำหรับตัว Nissan Note คันนี้นะคะก็จะมีหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นประมาณเจ็ดนิ้วเนาะเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะคะก็สามารถเล่นได้ในเรื่องของ ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะเปิดปิดง่ายนะคะเชื่อมต่อนะคะสายอาร์คเชื่อมต่อได้นะคะ ยู เอส บี เชื่อมต่อได้นะคะไฟฉุกเฉินนะคะมีนะคะ ตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัว วี แอล เนาะถ้าเป็นตัวท็อปนะคะจะมีในเรื่องของตัวหน้าจอเวลามีกล้องหลังด้วยนะคะเวลาถอยนะคะสามารถมองเห็นได้นะคะกล้องหน้ากล้องหลังมีให้เลยถ้าเป็นตัว วี แอล แต่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นของตัว V นะคะเพราะฉะนั้นแล้วออปชันก็จะไม่ได้เยอะเหมือนตัว วี แอล นะคะราคาก็จะถูกต่างกันเยอะมากนะคะซึ่งคันนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่า Nissan Note คันนี้นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะรถ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นตัว V ขาย ให้เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็คันนี้ค่างวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ คำนวณให้ที่เรทฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้ให้รีบเข้ามานะ มาเรามาต่อกันอีกนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ของคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ แบบสามก้านนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเขาดีไซน์มาสวยงามมากนะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะคะ มองเห็นชัดเจนนะคะ มีหน้าจอที่เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ อยู่ตรงกลางเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอดิจิตอลของเขานะคะ จะบอกในเรื่องของระบบเกียร์ข้างหน้าด้วยนะคะ มีโชว์ด้วยว่าตอนนี้เกียร์เข้าไว้ในในระบบเกียร์ไหนนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ สามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ มีบอกนะคะ นาฬิกานะคะ มีที่ตรงนี้ข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ตรงหน้าจออ่าเครื่องเล่นก็มีนะคะ ระบบแอร์ของเขานะคะ จะเป็นแอร์แบบทรงกลมนะคะ ทั้งสี่ตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางนะคะ ด้านข้างซ้ายขวานะคะ เป็นแอร์แบบทรงกลม นะ คันนี้นะคะในเรื่องของตัวกระจกนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าพับไฟฟ้าเนาะ สามารถปรับได้นะคะ ซ้ายขวา นะคะ ปรับได้ มีระบบ auto off ด้วยนะคะ auto off ใช้งานยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเวลาที่จอดติดไฟแดงนะคะ มันจะถ้าเรากด auto off ไว้นะคะ มันจะดับเครื่องอัตโนมัติของมันเลยนะคะ เวลาที่เราแตะเบรกขึ้นมานะคะ มันก็จะสตาร์ทเครื่องแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ โดยที่ไม่ต้องมากดปุ่มเปิดปิดหรือว่าสตาร์ทรถใหม่อะไรพวกนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช้อะสามารถกดปิดได้เลยนะ ในเรื่องของตัวระบบ auto off นะคะ มีในเรื่องของปุ่มการลื่นไถลด้วยนะคะ ปุ่มการลื่นไถลตัวนี้แนะนำให้กดไว้เลยนะคะ ใช้งานไว้ไว้ได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะขึ้นเขาลงเขานะคะ ใช้ตัวนี้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการพยุงนะคะ สรีระของรถอะไรพวกนี้ แล้วก็มีในเรื่องของระบบนะคะ ปรับไฟหน้าได้นะคะ ลูกค้าสูงต่ำอะไรพวกนี้นะคะ สามารถปรับได้ถึงสามระดับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ มีให้เนาะ มี central lock ด้วยนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ สามารถที่จะ control กระจกได้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าสามารถ control ได้ทั้งสี่ด้านเลยนะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยฝั่งผังประตูของคนขับนะคะ วางแก้วได้วางขวดน้ำได้ ตรงกลางนะคะ วางแก้ววางขวดน้ำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงด้านใต้คอนโซลนะคะ ฝั่งฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ มีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของคันนี้เนาะ ระบบเกียร์นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบดึงตรงนะคะ เพียงมันจะมีปุ่มให้นะคะ เป็นปุ่มตัวนี้นะคะ กดแล้วเข้าเกียร์ได้เลย นะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะ นอกจากนั้นแล้วคันนี้นะคะ ยังคงความ ยังมีคงเหลืออยู่นะคะสำหรับปุ่มชิปล็อกนะ บางคันอาจจะไม่มีแล้วนะคะ ก็จะต้องใช้กุญแจทิ่มลงไปเนาะแต่คันนี้ยังมีอยู่ สำหรับตัวชิปล็อก ระบบอ่าอันนี้ก็จะเป็นที่ดึงเบรกมือนะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ เพียงแค่ยกขึ้นให้มีเสียงนะคะ เวลาจะเอาลงก็แค่กดตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาลงแค่นั้นเองนะคะ ง่ายมาก สำหรับตัวเบาะนะคะ ลูกค้าเบาะของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ นุ่มเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ด้านขอบนะคะ ก็จะเป็นผ้าสีเทานะคะ เพื่อเพื่อความสวยงามมากขึ้นนะคะ ไม่ดำไม่มืดจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ หลังคานะคะจะมาในโทนสีเทานะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถด้วยเช่นกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟในห้องโดยสารนะคะ มีอยู่ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของม่านบังแดดนะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะสำหรับม่านบังแดดฝั่งคนขับมีกระจกให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูฝั่งทางผู้โดยสารอีกทีนึงอ่ะกระจกมีให้ทั้งสองอันเลย นะคะ ลูกค้า มาค่ะนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ เราก็ดูกันมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังนะคะ ว่าคันเล็กๆแบบนี้ นั่งแล้วจะรู้สึกยังไงนะคะ ไปดูกันด้านหลังต่อค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ว่าเวลานั่งแล้วจะเป็นยังไงนะคะสำหรับตัว Nissan Note นะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถอีโคคาร์นะคะ ลูกค้าแต่บอกเลยว่านอกจากข้อดีของมันคือประหยัดน้ำมันแล้วนะคะ เรายังได้ในเรื่องของดีไซน์นะคะ ภายในที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ นั่งได้สะดวกสบายนะคะ นี่เลยทำไมถึงบอกว่านั่งได้สะดวกสบายนะคะ นั่งเอนหลังได้สบายเลยนะคะ ไม่รู้สึกว่าคับแคบแออัดอะไรพวกนี้เหมือนรุ่นอื่นๆเนาะแล้วก็ข้างหลังของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะใส่ของทั่วไปได้เลยนะคะ เบาะนะคะสามารถที่จะใส่คาร์ซีทนะคะ ใส่เบาะเด็กได้ถึงสองที่นะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ อย่างที่พาดูกันตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เบาะสามารถที่จะพับลงมาได้ทั้งบานเลยนะคะ เพียงแค่กดนะคะ หรือว่ายกแล้วก็พับนะคะ แล้วก็เวลาเอาขึ้นก็แค่ยกขึ้นแค่นั้นเองนะคะ คันนี้เหมาะมากนะลูกค้าสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่มีพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะคะ หรือใครที่กำลังมองหารถนะคะ เอาไปไว้วิ่งนะคะ วิ่งแก๊ปวิ่งโบ๊ทนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าเจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ เป็นอีกคันหนึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์มากนะคะสำหรับนำไปใช้งานประเภทดังกล่าวนะคะ แล้วก็ราคาค่างวดนะคะ ไม่ได้แพงเลยนะคะ คันนี้อย่าลืมนะว่า Nissan Note คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบเข้ามาดูนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากในห้องโดยสารแล้วนะคะ เดี๋ยวติ๊กพาไปดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราดูภายในรถนะคะแล้วก็ดูโครงสร้างด้านข้างมากันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อนะคะว่ารถ Nissan Note นะคะ หนึ่งจุดสอง วี นะคะรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะน่าสนใจยังไงนะคะสภาพเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะคะเริ่มต้นกันที่นะคะตัวนัดเลยนะคะลูกค้าเปิดขึ้นมาเห็นนัดแล้วนะคะบอกเลยว่าสวยมากนะคะยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยไม่ว่าจะเป็นนัดที่ฝากระโปรงนะคะแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนนะคะเล็กๆมาแบบนี้นะคะคลิปต่างๆยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะลูกค้าแล้วก็มีในเรื่องของตัวมาตรฐานมอกมาด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าโค้ดของ Air Condition อะไรพวกนี้เนาะก็มีมานะคะแล้วก็นัดดูเลยนะคะถึงบอกว่ามันสวยมากจริงๆนะคะใครที่ได้คันนี้ไปนะมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะเนื่องจากผ่อนก็ไม่แพงได้รถปีใหม่ด้วยและที่สำคัญคันนี้นะคะใช้งานไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะแผ่นเพลทนะคะลูกค้าที่บอกในเรื่องของหมายเลขเครื่องเลขถังนะคะอันนี้ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะตัวแผ่นเพลทนะคะตัวเครื่องนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่เราจะมีในเรื่องของการตรวจเช็คให้นะคะแล้วก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าแบตใช้งานได้ไม่ยาวนานหรือว่าไม่เกินไม่ถึงหกเดือนนั่นเองนะเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีเลยนะคะสภาพนัดต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะมีรอยขีดรอย mark นะคะเดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะคันนี้ไม่มีในเรื่องของการดัดแปลงนะคะในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะคะมาแน่นอนนะแล้วก็สำหรับตัวห้องเครื่องโดยอ่าห้องเครื่องตัวนี้นะคะโดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะที่พาดูก็คือสภาพมันยังอยู่เดิมๆนะคะรถนะคะมีรับประกันให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะถึงกล้ามาเปิดเครื่องโชว์แบบนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะตัวเจ้า Nissan Note นะคะ หนึ่งจุดสอง วี รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะที่นะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะออกใหม่ป้ายแดงนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทนะคะวันนี้นะคะไมค์คาร์นำมาหั่นราคานะคะคันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะลูกค้าฟรีดาวน์นะคะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะคันนี้นะคะติ๊กแถมยางใหม่ให้ไปด้วยถึงสี่เส้นเลยนะคะและที่สำคัญนะคะสำหรับโปรโมชั่นสุดฮอตของเรานะคะวาเลนไทน์เฮนะคะป๋าไม้เปลุ้นรับเงินกลับบ้านสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะคะลูกค้าก็ได้รับเช่นกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะค่างวดถูกมากนะคะ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอยากได้รถดีๆรถสวยๆแบบนี้นะคะสนใจสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเว็บไซต์เราไว้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะเพจ YouTube ต่างๆนะคะแล้วก็ ไลน์ นะคะ Instagram แล้วก็มีนะคะ TikTok เราก็มีเช่นกันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ หรือจะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ กับทางน้องแอดมินเพจได้เช่นกันนะคะ สอบถาม location ต่างๆ ได้เช่นกันนะคะ ตัวพ่อพัทยานะคะ ต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่เท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะ ติ๊กและรายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา